อะไร ฮะ อะไรปุ๊ก จะทำอะไร เอาอะไร เอาอะไรลูก หนูจะเอาอะไร หืม ไหนอะ ลงข้างล่าง <laughs> เอาเชือกเหรอ ปุ๊ก กินอิ่มแล้วใช่ไหมทำไงก่อนลูกทำไงก่อน ทำไงก่อน ไม่ใช่หวัดดีก่อนหวัดดีก่อนปีเตอร์ปีเตอร์ปีเตอร์ป้าก่อน เนี่ยโอเคครับ ลงข้างล่างใช่ไหม โอเค โอเค เชือกอยู่นี่ไง นี่ใช่ไหม <laughs> โอเคลูกโอเคแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวปิดกล้องก่อน